สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Sun Zoo ใน อี พี ที่ เก้า กันแล้วนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ ติดตามไปพร้อมกัน Have fun together let's go เปิดมาปุ๊บก็เจอนี่เลยครับ ZOO TUBE นะครับ ไม่ทราบเหมือนกันว่านี่คืออะไร อ่า สวนสัตว์ที่นี่มีทุกอย่างเลย แต่มีอะไรอะไรดีบ้าง เดินทะเลถลายเรื่อยเปื่อย วิธีการประหยัดเงินเมื่อมาสวนสัตว์ที่งั้นๆ โอ้ ดูสิ เราจะได้อะไรอ่ะ แนะนำ โอ้โห มันไม่ดีที่สุดนะครับ อยากได้ A จังเลยเนาะ อ่า เอากลุ่มคนไหม ผมต้องการยอดคน เอาคนแล้วกันนะครับ อ่า ตอนนี้นะครับ เราพัฒนาไปค่อนข้างจะแบบเยอะมากนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่ามีอะไรบ้าง อ่า ก่อนอื่นนะครับ สิ่งที่เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดก็คือเรามีโรงเพาะปลูกเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ ปลูกประมาณสี่อย่างนะครับ แล้วก็ โอ้ ตัวเลือกสำคัญ อุทกภัยใหญ่ เวลาที่เราต้องการเรือโนอาห์อยู่ที่ไหน ตลิ่งแม่น้ำซุด ทำให้เกิดน้ำท่วม เหมือนในคัมภีร์ไบเบิลเป๊ะ บรรยาบรรดาสัตว์ต่างๆ ถูกขับไล่ออกไปจากบริเวณนั้น คุณพอมอบทุนให้เราได้ไหม อ่า ได้ครับได้ เอาไปเลย แล้วก็ลิง โอ้โห ดูสิ เรามีลิงแบบมโหฬารมาก ลิงนี่จะทำอะไรได้บ้างเนาะ อ่า ลิงนี่อยู่ไหนอะ อยู่พื้นหญ้าไหม น่าจะอยู่หญ้าแหละ หรือเปล่า เอ่อ ลิงนี่ ลิง เอ่อ ผมไม่รู้ว่าลิงอาศัยอยู่ที่ไหนอ่ะ เดี๋ยวเอาลิงมาไว้นี่ก่อนนะครับ ตอนแรกกะว่าพื้นที่ตรงนี้จะใช้เป็นพื้นที่ของเจ้าลานะครับ อ่า เดี๋ยวแลกก่อน ปั๊บ เอาลามาใส่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็มีอะไรต่างๆมากมายเยอะแยะเลยที่ผ่านมานะดู part นี้ก็รู้เรื่องครับ <laughs> อ่ะตรงนี้เป็นพื้นที่ลานะ ส่วนตัวอะไรนะ ลิงใช่ไหม ลิง เดี๋ยวผมขอดูลิงก่อน ลิงอยู่ไหนเนี่ย อืม ลิง ลิงมัน อ๋อ อยู่ในเขตร้อนนะครับ ไอ้กรงสีแดงนี่ไง กรงสีแดง เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวสร้างกรงสีแดงให้ลิงก่อน สร้างกรงสีแดงให้ลิงเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีประตูตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นรถไฟใต้ดินทะลุออกมานะครับ ปั๊บ หนึ่งที่ เราจะได้รู้ว่าเวลาพนักงานเราออกมาเนี่ย จะได้ดูแลอย่างทั่วถึงนะครับ แล้วก็ทำการย้ายลิงทั้งหมดเอาไว้ตรงนี้นะครับ อย่าลืมสิ่งของต่างๆ อืม ใส่น้ำไปสักสอง เผื่อแบบต้องการเพิ่มนะครับ ผมไปปลดล็อกอะไรมาเยอะแยะมากเลยครับ ของเล่นใหม่นะครับ มีขอนไม้ มีก้อนหิน ไม้สูงที่สามารถปีนป่ายได้ แล้วก็ก้อนหินนะครับ มีก้อนเกลือด้วยนะ ส่วนที่อยู่ก็มีนะครับ เป็นที่กำบังศาลา นี่เป็นศาลาตะไคร่น้ำ โอเค สิ่งที่เรายังขาดก็คือปั๊มน้ำ นี่ ไม่เช่นนั้น น้องๆของเราจะอยู่ไม่ได้นะครับ ไว้ตรง ตรงนี้ก็ได้ครับ อ่า แล้วก็อัปเกรดให้เรียบร้อย หลังจากนั้นเราก็ตกแต่งด้วยธรรมชาติ ใช้สูตรเดิมของเราเลยนะครับ นี่ ประมาณนี้ อ่า หลังจากนั้นก็ปูกระเบื้อง กระเบื้องนี่ผมก็ไปปลดล็อกมาค่อนข้างจะเยอะนะครับ พื้นที่ของน้องลิง กระเบื้องส้มไหม สวยไหมเนี่ยกระเบื้องส้ม กระเบื้องส้มไม่ค่อยสวยเนาะ เนี่ยสีแดงเนี่ยเหมาะกับน้องลิงที่สุดละ อ่า เดี๋ยวไปตรงนี้เป็นโซนของน้องลิงเลย นี่ประมาณนี้ แล้วก็พื้นที่ที่ว่างตรงนี้นะครับ ตกแต่งด้วยช้างเบิ่มเทิม ตรงนี้ไม่ได้ใช่ไหมโอเค ไม่เป็นไร ใส่ไฟเพื่อความสวยงามนะครับ มีที่นั่งให้ด้วย สองข้างทาง มันจะขวางไหมเนี่ย น่าจะไม่เป็นไรนะครับ ตกแต่งซะหน่อย อ่า โอเค กรงน้องลิงเรียบร้อยละ เดี๋ยว เดี๋ยวรอลานะ อาหารจริงด้วย อาหารต้องจ้างนักดูแลเพิ่มนะครับ ไม่งั้นจะไม่มีคนดูแลกรงใหม่เลย เน้นที่มันสามดาวแล้วกัน สามดาวแล้วก็เราก็ดู ดูนี่ด้วยนะครับจรรยาบรรณโอเคหนึ่งคนได้ละ แล้วก็ จัดโซนให้พนักงานด้วยนะครับ คนใหม่เอาสองที่นี้ ประมาณนี้ อืม พื้นที่ช้างนะครับตรงนี้เดี๋ยวคุมด้วยไม้พื้นไม้ อ่า แล้วก็หาที่นั่ง นี่สองที่ อืม พอเราเราทะลุออกมานะครับจะเป็นโซนอาหารสี่โซน มันสามารถคุณสามารถทะลุมาจากรถไฟฟ้าได้นะครับสมมุติอันนี้ทางเข้าใช่ไหม นี่แล้วก็ทะลุมาตรงนี้ก็ได้นี่เข้าตรงนี้แล้วก็พุ่งมาตรงนี้เลยก็ได้นะครับอยากมาดูลิงไงโอ้วันนี้มีสัตว์ใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมทำทางตรงนี้ไว้ค่อนข้างจะโอเคละ เดี๋ยวเหลือร้านอาหารตรงนี้นะครับนี่ตกแต่งให้สวยงาม และอีกอย่างเรามีโรงรีไซเคิลแล้วนะ โรงรีไซเคิล มันจะเอาขยะมารีไซเคิลนะครับแล้วก็มาแปรรูปเป็นพลาสติก เนี่ย บอกว่าใช้น้อยเกินไป ปริมาณงาน ตอนนี้กำลังจ้างพนักงานอยู่นะครับ ตอนนี้ได้สิบเอ็ดคนละ เดี๋ยวขอดูพนักงานคนเดิมก่อนว่าเวลสูงหรือเปล่า เวลสิบหกขออนุญาต ไล่ออกเลยนะครับเดี๋ยวเราจ้างพนักงานใหม่ตอนนี้ ดูแต่ละคนแบบว้าว เลเวลสูงๆทั้งนั้นนะครับ คนนี้ไม่เอา คนนี้ไม่เอา คนนี้หนึ่งหนึ่งละแล้วก็เหลืออีกหนึ่งนะครับ มันให้จ้างได้สองคนนะครับอันนี้ อ่ะคนนี้แล้วกัน แล้วก็ปิดไปเลยนะครับ ประมาณนี้แล้วก็อีกคนนึงก็คือ คุณลุงพะโลง จ้างคุณลุงพะโลงด้วย คุณลุงพะโลง เอาเลเวลเยอะๆหน่อย ไปดูแลพื้นที่ใหม่เนาะ แล้วก็มาที่แผนความร้อนดูที่ พาโลงอ่ะให้ดูแลตรงนี้เลยฟับ ได้แหละ โอเค ดูแลเยอะกว่าชาวบ้านเขาเลย <laughs> ได้แจ็คพอตไงแจ็คพอตทะลุมาทีแบบ มโหฬารเยอะมากอะ ตรง เมียแคทนะครับตกแต่งให้สวยงามด้วย เอาต้นไม้ใหญ่ไว้ริมนี้ต้นนึง อ่าตกแต่งตกแต่ง อืม ผมว่าจะเพิ่มที่นั่งนะครับ รู้สึกว่าที่นั่งเนี่ย มันค่อนข้างจะน้อยคนที่มาเนี่ย เขาจะไม่มีที่นั่งกันนะครับ เริ่มเบื่อละ <laughs> ที่นี่ก็สนุกดีนะ ไม่ได้ยอดเยี่ยมอย่างที่สุด แต่ก็ดีกว่านั่งอยู่บ้านเฉยๆนะครับ สิ่งที่ยังขาดบริเวณตรงนี้ก็คือเรื่องของห้องน้ำแล้วกัน ผมว่าสิ่งอำนวยความสะดวก แล้วมันก็ไม่มีของขายไม่มีอะไรเลยนะครับ ฝั่งขวาตรงโรงเพาะปลูกเนี่ยมีค่อนข้างจะเยอะเลย อืม ใช้เป็นที่ระลึกไหม ที่ระลึกก็สวยนะ ถ้าเป็นร้านที่ระลึกนะครับ หรือเราสามารถไปปลดล็อกอะไรได้บ้าง เดี๋ยวผมไปดูก่อนนะครับ ร้านอะไรที่สามารถ ทำให้เรา ค้าขายได้มั่นคงขึ้น ร้านชูรสไหม หรือกาแฟดี กาแฟก็ดีนะครับ อ่ะ กาแฟแล้วกัน อืม เอาเป็นร้านกาแฟตรงนี้สักหนึ่งที่นะครับ สำหรับ การมาของ น้องลิงนะครับ กาแฟหนึ่งที่ เดี๋ยวไปที่ร้านค้า ร้านกาแฟ นี่คาเฟ่ คาเฟ่ Cat Coffee <laughs> โอเค โอเค นี่นี่เอามาแบบเดินทะลุมาแล้วก็มาเจอ Cat Coffee เลย นะครับ ทำการปูพื้นให้เรียบร้อยนะพื้นสีแดง ไหนเราบอกว่าเราจะไปเอาอ่าหมีไง <laughs> หมีอะไรนะ มาเป็นลิงเฉยเลยเนี่ย โดนไฟไหม้แล้วก็เราก็ได้อันนี้มาเฉยๆ แบบงงๆ เป็นการช่วยเหลือธรรมชาตินะครับ อืม วางถังขยะก่อนเลย แล้วก็ เอ ที เอ็ม นะครับ รอบๆก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกก็คือ เครื่องตู้กดน้ำนะครับ มีรถไอติมด้วย อ่า มีรถไอติมด้วย แล้วก็ขายลูกโป่งมีหรือยังฝั่งขวามีแล้ว น้ำผลไม้นะครับ สำหรับใครที่ไม่ชอบกาแฟก็ซื้อน้ำผลไม้ดื่ม เอาอีกสักอย่างแล้วกัน ร้านอาหารไหม พาสเทลเหรอ หรือพอแล้ว ที่จริง พอแล้วก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมตกแต่งเลยดีกว่าเนาะ ใส่เป็นต้นไม้รอบๆนะครับ แล้วเราก็แทรกๆด้วยต้นสีดำแล้วกัน มันจะได้มาแบบ เหมือนมาเที่ยวป่าหน่อย แต่ความจริงก็ไม่ได้อยู่ป่าหรอก อ่า ปูพื้นสักนิดนึง อ่า ประมาณนี้นะครับ รถไอติมก็ปูพื้นรอบ แล้วก็ใช้นี่กระเบื้องสีแดงประมาณนี้ รอบๆข้างใช้เป็นทิวลิปนะครับ อ่า ทิวลิปรอบรถไอติม ประมาณนี้เลยนะครับ อืม เราขาดอะไรอีกอะ การตกแต่งเหรอ เป็นเจ้าลิงไหม ว่าอันนี้คืออาณาจักรลิงนะ เจ้าได้เข้ามาสู่ลิงแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเอาลิงวางไว้ตรงนี้ตัวนึง นี่แล้วกัน <laughs> ได้แหละ เดี๋ยวเพิ่มราคาตั๋วก่อนนะครับ มีคนบอกว่าตั๋วถูก โอเค แล้วก็มาดูสภาพรอบๆกัน อ่ะ มีการตัดต่อ โคนผมโคนไอ้เจ้ากระต่ายตัวนี้ไว้นะครับ เพราะอะไร เพราะกระต่ายของเราเนี่ยมันยังไม่ครบเลยนะครับ มีม้าลักษณะเฉพาะสิบตัว โอเค อันนี้เหมือนเดิมนะครับ ทำเป็นนกยูง อ่ะ ปฏิเสธไป คือ กระต่ายของเราเนี่ย มันยังไม่ครบครับ มันยังปลดล็อกไม่หมด ผมก็ว่าจะเอาโคนมา แล้วก็เอาให้ผสมพันธุ์ให้เป็นดาวทองอย่างของห่าน แล้วก็ของงูเนาะ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ มาแล้ว อีกหนึ่งที่ ดูสิ ตัวอะไร ลืมไปแล้วเนี่ย อ่า เป็นลานะครับ ลา สิ่งที่ลายังขาดก็คือน้ำ อ่ะ น้ำ เอาน้ำก่อน น้ำ เป็นของเล่น ของเล่น อ่ะ ของเล่น อ่ะ เป็นสปริง สปริงน้ำ ท่อนไม้ หินไหม อ่ะ กระโดดขึ้นมา อะไรอีก ไม้สูง ดูซิลา ลาจะโหลดไหม <laughs> น่าจะโดดอ่ะ น่าจะโดดได้ หรือเปล่า ผมกลัวอย่างเดียวกลัวพื้นที่มันจะไม่พอนะครับ นี่กว้างขวาง โอเค อย่าง อย่างของม้าเนาะ ก็กลัวเหมือนกันนะครับ กลัวพื้นที่จะไม่เพียงพอไม่ใช่อะไร ก็เลยทำค่อนข้างจะใหญ่โตมโหฬารเลยตรงนี้ ส่วนพื้นที่ว่างตรงนี้นะครับ จะทำเป็นมานั่ง อ่า ให้คนมาชิลเลยตรงนี้ แล้วก็จะตกแต่งด้วยกระถางต้นไม้นะครับ อ่า นี่ แล้วก็มีต้นเถาวัลย์ต้นมโหฬาร อยู่ใกล้ แทงน้ำของเรา อ่าตอนนี้วันพุธแล้วผมซื้อที่ดินได้ไหมเนี่ยสามหมื่น อยากซื้อนะเราจะได้เอาสัตว์อะเพิ่มมาได้อีกหนึ่งตัวนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีที่ลงให้พี่หมีเลย ไม่รู้ว่าเอาพี่หมีนะไปไว้ที่ไหนนะครับตอนนี้ สถานอนุบาล ก็อ้าวกลับกรงก่อนตอนนี้ขอ มุ่งไปที่การผสมพันธุ์ของน้องกระต่ายหูตั้งก่อนนะครับ เราจะปลดล็อกไปทีละอย่างสองอย่างสามอย่าง น้องกระต่ายหูตั้งอ่ะเพิ่มของเล่นเข้าไป อ่ะ ได้ละสองอันโอเคสภาพการเป็นอยู่ของน้องค่อนข้างจะดีเยี่ยมนะครับ แต่ก็ยังมี คนเขาบอกว่าเราเนี่ยขายตั๋วถูกมาก ได้แหละ ตอนนี้นะครับ สิ่งที่ผมจะทำต่อไปเนี่ยไปดูแผนที่โลกก่อนมันจะมีหมีเนาะที่เราสามารถแลกได้ส่วนต่อมาก็คือวัวนะครับ อันนี้เราเอาไปสามารถทำนมได้นะผมเห็นในการวิจัยมันต้องมีวัวด้วย สิ่งมาใหม่ก็คืออ่ะเดี๋ยวเอาสองตัวนี้ไปก่อนกระต่ายตัวนี้ด้วย เริ่มจากเอาเมียแคทไปใส่ในกรง แล้วก็แบดเจอร์ กระต่าย พอดีแบบ บริจาคเพลินหรือเปล่า คราวนี้พอเราแบบบริจาคเพลินปุ๊บ มันก็ แทบจะหายไปเกลี้ยงเลย นะครับ อ่ะ เอาไว้แถวบนแล้วกัน คือบางทีเนี่ย พออายุมันเยอะเนี่ยเราก็ต้องบริจาคไปบ้างนะครับเรายังไม่มีเตาเผาศพ นะที่จริงก็ทำได้ตั้งนานแล้วแต่แบบ ยังยังก่อนดีกว่า เก็บไว้ก่อน อืมนี่อายุเยอะแล้วนะครับ นะปล่อยปล่อยไปบ้างบางตัว รอหมีหมีกับวัวนะครับถ้าเราปลดล็อก อันนี้เลยก็สามารถทำหมีกับวัวได้เลยนะครับเอามาใกล้ๆกันเนี่ย หรือเอาเลยดีไหม ผมกำลังคิดอยู่ว่าเราควรจะปลดล็อกตรงไหนดี ลังหมีก็ไว้ตรงนี้ก็ได้นะอ่ะ ลุยเลยแล้วกัน เอื้อสามหมื่นนะครับ พยายามดูเรื่องของเงินให้ดีนะครับไม่งั้นเราจะบริหารจัดการไม่ดีแล้วคราวนี้เราก็จะเป็นหนี้อย่าง part part แรกได้ อืม ปูหญ้าให้เรียบร้อย อ่า หลังจากนั้นนะครับ เราต้อง กระเบื้องสีแดงตรงนี้ก่อน อ่า เพื่อความสวยงามนะครับ นี่ไง อ่า กรงพี่หมีนี่ ใกล้กับร้านอันนี้เลยดีไหม กรงพี่หมี ใส่นี่เลยเนี่ยกรงพี่หมี เนี่ยกรงพี่หมีแบบใกล้ชิดประชาชนแบบเดินมา เอ้ย กระทบมือหมีอย่างเงี้ย เดี๋ยวเอาหมีมาก่อน พี่หมี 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 อ่า พี่หมีมา พี่หมีมาใส่กรง โอ้โห ใช้พื้นที่เยอะมากนะครับ ผม อ่า อันนี้รอเลย ย้ายรูปร่างรอเลยนะครับ อืม ประมาณนี้ อันนี้เข้ามาหน่อย นี่ กลับมานี่ นี่ นี่ อ่า งงเลย <laughs> วนไปวนมานะครับ ไอ้พื้นที่ว่างๆตรงนี้จะเอาไว้ตกแต่งไม่ใช่อะไร อ้าว พื้นหญ้าหาย อ๋อ หญ้าอยู่นี่ จะเอาไว้ใส่พวกแบบน้ำพุอะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะสามารถช่วยในการตกแต่งพื้นที่ได้นะครับ เอ่อ เดี๋ยวเนี่ย เดี๋ยวทำให้ดู เนี่ย โอ้โห ใหญ่เกินช้างอ่ะ นี่พอดีเลย ใส่ช้างแล้วกัน กรงพี่หมีนะครับ เดี๋ยวเราใช้น้ำเป็นแบบนี้แล้วกัน สองอัน แล้วก็เพิ่มเป็นของเล่นสัตว์ด้วย ลูกบอล สปริง ท่อนไม้ หมีจะปีนท่อนไม้ไหมเนี่ย อ่า ก้อนหิน ใหญ่โต ปีนนี่ แล้วก็อันนี้ ก้อนเกลือด้วย อ้าว ก้อนเกลือ แล้วก็เป็นที่กำบัง นี่ อ่า ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำทางเดินทะลุมาด้วย นี่ โอเค ประมาณนี้ โอ้โห สวยงามเลย ตรงนี้ พี่หมี เหลืออะไรอีกนะ โอ้โห อันนี้คืออะไรอ่ะ ฉันเคยดูหนังเรื่องพิก และก่อนหน้านั้นอีกเรื่องนึง โอเคจ้ะ มันคือสร้างโรงเลี้ยงหมู แล้วไม่หยิบเบคอน มันคือตัวอะไร โอ๊กแลนด์เหรอ ไม่ใช่ สมเสร็จหรือเปล่า โอ้ น่าสนใจ น่าสนใจนะครับ สมเสร็จก็อยู่พื้นที่สีแดงเหมือนไอ้น้องลิงนะครับ ถ้าเราเอามาประกบกันน่ะ ถ้าจะสวยเนาะ เอาเลยดีไหม เอาแกะ เอาแกะ อ่า ต้องเว้นไว้สำหรับแบบคนเดินมา อืม เดี๋ยวเอาสมเสร็จมาก่อนนะครับ อืม แลกได้ โอเค กับสวนสัตว์ เออ เหมือนเราลืมอะไรไหม มันคือปั๊มน้ำไงล่ะ ผมซ่อนปั๊มน้ำก่อน อ่า ปั๊มน้ำตรงนี้นะครับ ปั๊มน้ำมาใส่ตรงนี้ แล้วก็อัปเกรดให้เรียบร้อย แค่นี้เราก็จะขาดหมดปัญหาไป อืม ตรงนี้ก็ยังขาดปั๊มน้ำเนาะ ได้ได้ได้ ไม่ใช่เรื่องยากอะไร อัปเกรดด้วย ต้นไม้น้อย เดี๋ยวเอาต้นไม้ใหญ่มาไว้ข้างหน้า นี่เลย โห ใหญ่เกินนะเนี่ย อ่ะ จะได้ร่มรื่นหน่อย เดี๋ยวเพิ่มสิ่งของจำเป็นต่อน้องๆก่อนนะครับ เริ่มจากน้ำดื่ม ประตูอยู่ไหนนะ <laughs> ริมนี้หรือเปล่านี่นี่อ๋อริมนี้นะครับ เดี๋ยวทำอันนี้ก่อน น้ำดื่ม นี่ไง โอเค น้ำดื่ม เดี๋ยวมันจะไปบังประตูนะครับ ไม่ใช่อะไร อ่า ที่อยู่ตรงนี้ แล้วก็ของเล่นต่างๆนะครับ ปิง ท่อนไม้ หน้าผา แล้วก็ก้อนเกลือ อ่ะ โอเค โอ้ part นี้มา มาแบบรัวๆ เอาลิงมาด้วย ลิงมาด้วย ม้า โอเค เดี๋ยวเริ่มจากลิง เฮ้ย ลิงสายพันธุ์ใหม่นะครับ ม้า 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 โอ้โห ดูดิ พื้นที่ม้าเริ่มไม่แบบ ไม่พอแล้วอะ หรือเราย้ายม้ามาตรงนี้ไหม ยาวมานี่ ปึ๊บ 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 ติดนี่ ปั๊บ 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 ลาแบบพื้นที่ความจุค่อนข้างจะเยอะนะครับ แต่อันนี้แบบน้อยมากอะ ไม่งั้นในอนาคตเราจะแย่เอานะครับ ไม่มีที่ให้ลง ยาวมานี่เลย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อ่ะ ลองดู เปลี่ยนรูปร่าง โอเค อืม ประตูทางเข้าอยู่ประมาณ ประมาณนี้ครับ โอเค ดูสิ พื้นที่ในกรง อ่ะ ถือว่าแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะ แล้วก็อย่าลืมที่จะปูพรมหญ้าด้วย ไม่ใช่อะไร เดี๋ยวมันจะอยู่ไม่ได้ อืม อันนี้เกะกะมันเนี่ย อ่ะ มานั่งตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่ขยับมา ประมาณนี้ แปลกๆไหมเนี่ย อ่ะ อ่ะ ดอกไม้ตรงกลาง อืม เริ่มดูดี ได้อยู่ แล้วก็หัวมุมเป็นลิงได้ไหม เนี่ย เพอร์เฟกต์ โอเค สวยงาม สวยงาม นะครับ ตอนนี้กรงของเรารอน้องๆกำลังเดินทางนะครับ เหลืออีกไม่กี่นาทีเท่านั้น มีอะไรแลกได้อีก น้องวัวนะครับ น้องวัวเอาไว้ตรงนี้เลยไหม มาบ นะ ลองดูสิ วัว วัวเหรอ นี่ นี่เลย วัวนี่มันใช้พื้นที่เยอะไหม <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อ่ะ ทางออกอยู่ตรงนี้ ปั๊บ เดี๋ยวลองเอาน้องวัวมาก่อน อ่ะ น้องวัวมา มาเลย ส่วนนี้เป็นพื้นที่แบบเข้าชมนะครับ เชิญ เชิญมา เชิญมา อ่า เปลี่ยนสีไปเรื่อยอะผมอะตอนเนี้ย เอ่อ น้องหมีมาแล้วนะครับ แล้วดูดาวอะโอ้โห อย่างเยอะ สุดยอด อ่า เพิ่มของเล่นสัตว์ให้เรียบร้อย อืม ขอนไม้ หินผา บอลซะหน่อย ปีนได้ไหม ปีน เอาเอาไว้ปีนด้วย เผื่อปีนก้อนเกลือ แล้วก็เพิ่มที่นอนหน่อย อ่า อย่าลืมเรื่องของน้ำ ประมาณนี้ โอเค อ่ามีมีคนเรียกร้องอ๋อไม่ใช่ มีสัตว์เกิดใหม่นะครับ มันเป็น แบบเดิมอะ นี่นี่เดี๋ยวเอา พันนี้นะครับ อีกนิดเดียว เราทำกระต่ายให้มันครบอันนั้นก่อนนะครับ อ่าโอเคนะครับสำหรับ The Sun Zoo นะครับ ใน part นี้ขอตัดจบไว้เพียงเท่านี้ก่อน เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับสำหรับวันนี้ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกัน